สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อเรื่อง วิธีเติบโตจากทุกข์ เปลี่ยนความมืดให้กลายเป็นแสง คุณเคยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายใส่คุณหรือไม่คะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณพังลงตรงหน้าเหมือนโดมิโนที่ล้มทั้งแถว เหมือนว่าชีวิตของคุณที่เคยมั่นคงถูกดึงออกจากมือคุณไปในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่พังทลายลงด้วยคำพูดเพียงคำเดียวที่เหมือนเข็มแหลมทิ่มแทงหัวใจ ความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป กลับจบลงในวันที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว มันเจ็บ เจ็บจนไม่อยากจะลุกขึ้นมาเผชิญวันพรุ่งนี้ บางคนเจ็บลึกไปกว่านั้นกับการสูญเสียคนที่รักไปตลอดกาล หรือบางคนถูกปลดออกจากงานที่ทุ่มเททั้งชีวิต ความเจ็บปวดเหล่านี้มันลึกจนทำให้คุณสงสัยว่าคุณจะก้าวต่อไปได้ยังไง คุณพยายามหาคำตอบ พยายามต่อสู้กับคำถามในใจ แต่ยิ่งคุณคิด มันก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งพยายามลืม มันก็ยิ่งกลับมาหลอกหลอน บางครั้งเราอาจมองไม่เห็นทางออก มันเหมือนกับว่าอยู่ในห้องมืดที่ไม่มีแสง ไม่มีประตู มีเพียงเสียงสะท้อนของคำถามในหัวว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมชีวิตถึงต้องโหดร้ายขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณเคยสังเกตไหมว่า ในความมืดนั้นยังมีบางสิ่งรอคุณอยู่ค่ะ บางสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความทุกข์และก็วิธีการเติบโตจากมันกันค่ะ เราจะไม่บอกให้คุณเลิกเศร้าหรือมองโลกในแง่ดีทันที เพราะเราเข้าใจว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น แต่เราจะพาคุณเดินไปด้วยกัน เพื่อหาคำตอบว่าความทุกข์นั้นมันมอบอะไรให้กับเรา และเราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดนี้ให้กลายเป็นแสงสว่างในชีวิตได้อย่างไร เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดจบ มันอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่งดงามกว่าที่เคยก็ได้ค่ะ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนความมืดในใจของคุณให้กลายเป็นแสง ความทุกข์นั้นเปรียบเสมือนครูผู้โหดร้ายที่เราหลีกหนีไม่ได้ แต่มันก็ซื่อสัตย์กับเราเสมอค่ะ เคยไหมคะที่คุณรู้สึกราวกับว่าความทุกข์มันเหมือนกับคลื่นยักษ์ที่ซัดมาทับคุณ จนคุณหายใจไม่ออก ความทุกข์มันเหมือนกับมีดคมที่กรีดลงกลางใจ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอ่อนแอที่สุด เปราะบางที่สุด และโดดเดี่ยวที่สุด คุณนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ เพียงลำพังกับความคิดที่ไม่หยุดวิ่งวนในหัว คุณถามตัวเองซ้ำๆว่า ทำไมต้องเป็นฉัน คุณหรือเปล่าคะที่เคยเจ็บเพราะถูกคนรักหักหลัง คุณนอนร้องไห้ทั้งคืน ตื่นมาก็ยังเจ็บเหมือนเดิม คุณมองข้อความในโทรศัพท์ที่เขาส่งมาแล้วบอกเลิก มันสั้น มันแห้ง มันไร้ความรู้สึก แต่มันกลับฝังลึกในใจคุณ คุณย้อนคิดถึงทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อเขา แต่สุดท้ายคุณก็กลายเป็นแค่ตัวเลือกที่เขาทิ้งไว้กลางทาง คุณรู้สึกเหมือนหัวใจโดนบีบจนแทบจะระเบิด และคุณก็ได้แต่ถามตัวเองว่า ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมเขาถึงไม่เลือกฉัน คุณอาจเป็นคนที่เคยเสียคนที่รักไปตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว พ่อ แม่ คนรัก หรือเพื่อนสนิท คนที่คุณเคยคุยด้วยกันทุกวัน แต่วันนี้กลับเหลือเพียงเสียงสะท้อนในความทรงจำเท่านั้น คุณนั่งอยู่ในห้องว่างๆ แต่เสียงของพวกเขายังคงก้องอยู่ในหัวคุณ คุณมองรูปถ่ายของพวกเขาที่เคยตั้งอยู่ตรงนั้น นึกถึงภาพที่คุณจับมือเขาในโรงพยาบาลครั้งสุดท้าย คุณหันไปมองเก้าอี้ที่เขานั่ง มองไปที่โต๊ะอาหารที่เคยมีเขานั่งทานข้าวด้วยกัน คุณเดินผ่านห้องนอนที่เคยได้ยินเสียงหัวเราะของเขา แล้วความว่างเปล่าก็กลืนกินคุณ หรือคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยถูกปลดออกจากงานที่ทุ่มเทมาทั้งชีวิต คุณยืนมองโต๊ะที่เคยเป็นของคุณ ถูกเก็บข้าวของออกไปจนหมด เหลือเพียงความว่างเปล่า คุณหันกลับไปมองเพื่อนร่วมงานที่ไม่กล้าจะสบตา แล้วความคิดมันก็แล่นเข้ามาในหัวว่าฉันหมดคุณค่าแล้วหรอ หรือคุณอาจเคยจะเป็นคนที่ล้มเหลวในสิ่งที่คิดว่าตัวเองต้องทำได้ คุณเดินออกจากห้องสัมภาษณ์งานพร้อมกับคำปฏิเสธที่ย้ำในหัวว่า เราไม่รับคุณ มันเหมือนกับคำพูดเหล่านั้นทำลายคุณจนไม่เหลือความมั่นใจอีกต่อไป คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องแบกภาระหนี้สินที่หนักอึ้ง คุณเคยตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งพร้อมกับกองจดหมายทวงหนี้ที่วางกองอยู่หน้าบ้าน แต่ละฉบับเหมือนมีดที่กรีดใจคุณ คุณเดินเข้าธนาคารหวังจะขอขยายเวลา แต่กลับได้คำตอบสั้นๆว่า เราช่วยอะไรคุณไม่ได้ แล้วคุณก็กลับมานั่งที่บ้าน มองลูกที่นั่งเล่นอยู่ข้างหน้า แต่ในหัวของคุณมีเพียงคำถามว่า ฉันจะหาเงินจากไหนมาให้ครอบครัวมีชีวิตรอด ทุกคืนคุณนอนหลับไปพร้อมกับเสียงในหัวที่บอกว่า ฉันไม่ดีพอ และทุกเช้าคุณก็ตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวลที่เหมือนก้อนหินกดทับหัวใจคุณ คุณเคยไหม รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก เพราะโลกทั้งใบเหมือนจะล่มสลายจากตัวเลขในบัญชีที่ติดลบ คุณอาจจะเป็นหนึ่งคนที่เคยเจอกับประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลือน ทรัพย์สินที่หามาทั้งชีวิตของคุณจมหายไปกับภัยพิบัติ หลายคนเคยเห็นภาพข่าวบ้านที่ถูกน้ำท่วม สำหรับพวกเขา เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริง ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัย มันเลยอาจเป็นแค่ภาพผ่านตาในทีวี แต่สำหรับบางคนหรือตัวคุณ นั่นคือชีวิตจริง คุณยืนอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมสูงถึงเอว มองไปรอบๆ เห็นเฟอร์นิเจอร์ข้าวของที่คุณเก็บเงินมาซื้อทีละชิ้น จมอยู่ใต้น้ำ รูปครอบครัวที่เคยติดอยู่บนผนัง ลอยไปพร้อมกับกระแสน้ำ อัลบั้มภาพถ่ายวันแต่งงานที่เคยเป็นสมบัติชิ้นสำคัญ ได้กลายเป็นเศษกระดาษเปียก คุณนั่งลงกับพื้น คิดถึงแรงทั้งหมดที่เคยทุ่มเทเพื่อสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา แต่ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทุกอย่างกลับกลายเป็นศูนย์ เพื่อนบ้านอาจจะปลอบคุณว่า ยังดีที่รอดชีวิตมาได้ แต่คุณรู้สึกไหม ว่าการต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ มันไม่ง่ายเหมือนคำพูดเหล่านั้นเลย คุณเคยได้ยินข่าวคนที่ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะโรคที่ไม่ได้รับเชิญไหม ลองคิดดูว่า คุณไปตรวจร่างกายประจำปี เหมือนที่เคยทำทุกปี แต่ครั้งนี้คุณได้รับผลตรวจที่แพทย์บอกว่าคุณเป็นมะเร็ง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน คุณกลับบ้านพร้อมกับคำถามที่ว่า ทำไมต้องเป็นฉัน คุณมองลูกมองครอบครัวแล้วคิดว่าฉันจะอยู่ได้นานแค่ไหน จะได้เห็นลูกเรียนจบไหม การรักษาไม่ใช่แค่เจ็บปวดทางร่างกาย แต่มันทำให้คุณหมดเรี่ยวแรงทั้งทางใจและการเงิน คุณมองกระจกเห็นตัวเองที่อ่อนแอลงทุกวัน ผมร่วงร่างกายซูบผอม แต่สิ่งที่เจ็บยิ่งกว่านั้นคือ สายตาของคนในครอบครัว ที่พยายามฝืนยิ้มให้กำลังใจ ทั้งที่คุณรู้ว่าพวกเขาเองก็กลัวไม่แพ้คุณ ไม่ว่าความทุกข์จากเรื่องเหล่านี้ที่เรายกตัวอย่างมา หรือความทุกข์อื่นๆนอกเหนือจากนี้ ล้วนหนักหนาและก็เจ็บปวด มันโหดร้ายจนทำให้คุณสงสัยว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหม แต่มันก็ทำให้คุณได้เห็นความจริงข้อหนึ่งว่า ชีวิตไม่ได้สัญญากับเราว่าจะราบรื่น แต่ทุกครั้งที่คุณล้ม ชีวิตกำลังท้าทายให้คุณลุกขึ้นใหม่ค่ะ ในตอนนี้คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบอย่างหนัก แต่บางทีมันอาจเป็นโอกาสให้คุณค้นพบพลังในตัวเองที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ก็ได้ค่ะ ความทุกข์มันไม่เคยถามเราว่าพร้อมจะรับมือไหม มันแค่โผล่มาแล้วก็ปล่อยให้เราจมอยู่ในนั้น ทำไมเราถึงติดอยู่ในความมืดของความทุกข์นานขนาดนี้ คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่าทำไมบางครั้งเราถึงไม่สามารถปล่อยวางความเจ็บปวดนี้ได้ คำตอบมันอาจอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือ เพราะเรายึดติด เราไม่ยอมปล่อยอดีตที่มันผ่านไปแล้ว เราคิดซ้ำๆถึงสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราชอบย้อนกลับไปมองมันครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนหนังที่เล่นซ้ำในหัว เราย้อนคิดถึงคำพูดที่เขาบอกเลิก หรือภาพสุดท้ายก่อนคนที่เรารักจากไป เราโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่สำคัญที่สุด เรามักโทษตัวเอง เช่น ถ้าฉันทำดีกว่านี้ เขาคงไม่จากไป ถ้าฉันตั้งใจมากกว่านี้ ฉันคงไม่ล้มเหลวแบบนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ เหมือนเราใช้มีดกรีดแผลตัวเองซ้ำๆซ้ำๆทุกวัน เพื่อย้ำความเจ็บปวดนั้นให้มันชัดขึ้น แต่ลองคิดดูนะคะ การจมอยู่ในความมืดนั้น ช่วยอะไรคุณได้บ้างไหม ลองนึกภาพ คุณยืนอยู่ในน้ำทะเลลึก คุณถือก้อนหินขนาดใหญ่ไว้ในมือ มันหนักจนคุณจมลึกลงไปทุกทีทุกที แต่แทนที่คุณจะปล่อยมันไป คุณกลับกำมันแน่นขึ้น เพราะคุณกลัวการปล่อยมัน กลัวว่าถ้าคุณวางมันลงแล้ว คุณจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไป นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราทำกับความทุกข์ การเดินทางออกจากความมืดของความทุกข์ อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ การเผชิญหน้ากับมัน เราอยากจะให้คุณลองหยุดวิ่งหนีสักครั้งนะคะ หันมามองความเจ็บปวดตรงหน้า แล้วถามมันว่า เธอพยายามจะบอกอะไรกับฉัน ถ้าคุณเพิ่งถูกคนรักทิ้ง บางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะให้คุณกลับมารักตัวเองอีกครั้งค่ะ ถ้าคุณล้มเหลวจากการทำงาน บางทีนี่อาจจะเป็นสัญญาณให้คุณมองหางานที่เติมเต็มหัวใจคุณได้จริงๆ ถ้าคุณสูญเสียใครสักคนไป บางทีมันอาจสอนให้คุณเห็นคุณค่าของคนที่อยู่ข้างๆของคุณ ตัวอย่างอย่างเช่น คุณเคยเจอคนที่เสียแม่ไปอย่างกระทันหัน แต่เขากลับใช้โอกาสนั้นหันกลับไปใส่ใจพ่อตัวเองมากขึ้น ดูแลเขาในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน คุณไม่ต้องรีบหาคำตอบว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น แต่คุณต้องเริ่มถามตัวเองว่าฉันจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ถ้าคุณนะคะถูกคนรักทิ้ง แทนที่คุณจะจมอยู่กับคำถามที่ว่าทำไมเขาถึงไม่รักฉัน ลองเปลี่ยนมาถามตัวเองใหม่ว่า ฉันจะเริ่มดูแลตัวเองยังไง เพื่อให้คนที่คู่ควรได้เห็นฉัน ถ้าคุณสูญเสียคนที่คุณรัก แทนที่คุณจะจมอยู่กับความคิดที่ว่าทำไมเขาต้องจากฉันไป แล้วลองถามตัวเองว่า ฉันจะทำให้ช่วงเวลาที่เหลือของฉันกับคนอื่นให้มีค่ามากที่สุดได้ยังไง ความเจ็บปวด มันไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มันมาเพื่อเปลี่ยนเราให้แข็งแกร่งขึ้น มันมาเพื่อปลุกเราให้ตื่นจากชีวิตที่เคยชินค่ะ จากนั้นคุณจงเปลี่ยนความมืดให้เป็นแสง เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลัง คุณรู้ไหมคะว่าแสงสว่างไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันมาจากตัวคุณเองค่ะ เราขอยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดให้คุณได้เห็นภาพอีกครั้ง ของคนที่เคยเจอจุดต่ำสุดของชีวิต อย่างเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยโดนสามีทิ้งพร้อมลูกเล็ก เธอไม่มีงาน ไม่มีเงิน และไม่มีใครช่วยเหลือ เธอร้องไห้ทุกคืน จมอยู่กับคำถามที่ถามตัวเองซ้ำๆว่า ทำไมชีวิตถึงโหดร้ายกับฉันขนาดนี้ ฉันจะอยู่ยังไง ฉันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงดี แต่ในที่สุด เธอก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง เธอเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ จากห้องครัวน้อยๆของเธอ เธอเรียนรู้ทุกอย่างจากความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า จนวันนี้เธอกลายเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้แม่เลี้ยงเดี่ยวอีกหลายคน ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดหายไปค่ะ แต่เพราะเธอเลือกที่จะเอามันมาใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ตัวเองเดินหน้า คุณเองก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า สิ่งนี้สอนอะไรฉัน แล้วถามต่อไปว่า ฉันจะทำอะไรเพื่อเปลี่ยนมันได้บ้าง จงเชื่อว่าทุกอุโมงค์มีทางออกเสมอ คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกว่าโลกกำลังต่อต้านคุณ แต่ขอให้คุณจำไว้ว่าทุกอุโมงค์มีปลายทางเสมอค่ะ ไม่ว่ามันจะยาวหรือมืดแค่ไหน แต่ถ้าคุณเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายคุณจะเจอแสงสว่างค่ะ บางครั้งแสงนั้นอาจไม่ได้มาจากปลายอุโมงค์ แต่มาจากตัวคุณเอง คุณคือคนที่สร้างแสงสว่างในความมืดของตัวเองได้ ความทุกข์ของคุณอาจเป็นเหมือนคืนที่มืดมนที่สุด แต่คุณเคยสังเกตไหม แสงดาวมันจะชัดเจนที่สุดในคืนที่ไร้แสงจันทร์ ชีวิตของเราก็เหมือนต้นไม้ที่เติบโตในดินแห้งแล้ง ยิ่งเจอสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายมากเท่าไหร่ รากของมันก็ยิ่งลึกและก็แข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น ทุกหยดน้ำตาที่คุณหลั่งออกมา มันไม่เคยสูญเปล่าค่ะ มันเป็นดั่งฝนที่ค่อยๆหล่อเลี้ยงจิตใจคุณให้แข็งแกร่งกว่าเดิม ความทุกข์คือฟ้าที่มืดที่สุดก่อนรุ่งเช้า เราอยากจะให้คุณลองนึกถึงท้องฟ้าที่มืดมนที่สุดในคืนฝนตกหนัก คุณอาจรู้สึกหนาว เปียก และอ่อนแอ แต่มันคือช่วงเวลาที่ดวงดาวจะเริ่มส่องแสง และเมื่อฝนหยุดตก คุณก็จะได้เห็นสายรุ้งค่ะ ชีวิตของเราก็เช่นกัน ความทุกข์คือพายุที่ชำระล้างสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วก็ทำให้เราได้เห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง จงขอบคุณแสงสว่างในตัวคุณเอง อย่ากลัวที่จะเจ็บ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว และอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ และอย่าลืมว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ คุณยังมีพลัง คุณยังมีแสงสว่างที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกความมืดให้กลายเป็นบทเรียน ความทุกข์ของคุณอาจไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะเดินได้ จากนี้ไปลองมองตัวเองในกระจกแล้วบอกตัวเองว่า ฉันยังมีพลัง ฉันยังมีแสงสว่างในตัวเอง ขอให้คุณรักตัวเอง และรู้ว่าสิ่งที่คุณเผชิญอยู่จะพาคุณไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ The Key ขอขอบคุณที่คุณเปิดใจรับฟัง หวังว่าคลิปนี้จะสร้างแรงใจให้คุณลุกขึ้นอีกครั้ง ขอให้แสงสว่างในตัวคุณเปล่งประกายต่อไป ในทุกเส้นทางที่คุณเดิน และขอให้จักรวาลมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณเสมอ ขอบคุณจักรวาลที่นำพาให้เราได้มาเจอกัน คลิปนี้ The Key ขอสวัสดีค่ะ